อันดับที่ 10 สวีเดน สวีเดนเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่ติดอันดับความสุขเสมอ มีคำกล่าวว่า ถ้าอยากทราบว่าชาวสวีเดนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันอย่างไร ให้คุณผู้อ่านลองเข้าไปนั่งในร้านกาแฟ ประเทศแห่งนี้มีจำนวนผู้บริโภคกาแฟมากเป็นอันดับที่ 3 ของโลก วัฒนธรรมความสุขของพวกเขาแทรกซึมผ่านธรรมเนียมที่เรียกว่าฟิก้า หรือแปลคร่าวๆว่า เวลาพัก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนในท้องถิ่นมาพบปะ พูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ ระหว่างจิบกาแฟและทานขนม อันดับที่ 9 ออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีขนาดประเทศใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของโลก ประเทศนี้มีระดับมลพิษต่ำ ในขณะที่ความร่วมมือของชุมชนนั้นสูง วัฒนธรรมบาร์บีคิวอันโด่งดังของออสเตรเลีย ได้นำพาผู้คนให้มาพบปะสังสรรค์กัน อุทยานแห่งชาติส่วนใหญ่ พื้นที่กลางแจ้ง และสถานที่เพื่อนันทนาการอื่นๆ มีเตาบาร์บีคิวให้บริการฟรี หรือใช้หยอดเหรียญ 8. นิวซีแลนด์ เกาะแห่งนี้เพิ่งถูกครอบครองโดยมนุษย์เมื่อ 800 ปีที่ผ่านมา สถานที่แห่งนี้มีความสวยงามทางธรรมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดิน นอกจากมลพิษจะต่ำแล้ว นิวซีแลนด์ยังได้ชื่อว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก และพวกเขายังคงภาคภูมิใจในการทำงานอย่างหนัก เพื่อปกป้องทรัพย์สินอันล้ำค่าเหล่านี้เอาไว้ 7. เนเธอร์แลนด์ ผู้คนประเทศนี้ได้ชื่อว่ามีอัตราการออกกำลังกายสูงที่สุดในโลก ที่นี่มีเลนสำหรับจักรยานโดยเฉพาะความยาวถึง 20,000 ไมล์ รวมถึงเมืองหลวงอย่างอัมสเตอร์ดัม ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เป็นมิตร และเหมาะแก่การปั่นจักรยานมากที่สุดในโลก 6. แคนาดา ดินแดนแคนาดาได้ชื่อว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ 2 พื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ยังเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมของผู้คน ตั้งแต่ในดินแดนหนาวเหน็บทางตอนเหนือ ไปจนถึงป่าเขาลำเนาไพรตามแนวเทือกเขาร็อกกี้ 5. ฟินแลนด์ วัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชาวฟินแลนด์ก็คือซาวน่า เชิญคุณปลดปล่อยความเครียดให้ล่องลอยไปกับไอน้ำในห้องอบซาวน่าพื้นเมืองของชาวฟินแลนด์ ซึ่งเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ของประเทศนี้ แม้จะมีประชากรเพียง 5.2 ล้านคน แต่ฟินแลนด์กลับมีซาวน่ามากถึง 3.3 ล้านแห่ง ตั้งแต่ในบ้านเรือน บ้านพักริมทะเลสาบ ไปจนถึงอาคารสำนักงาน แม้กระทั่งรัฐสภาก็ยังมี อันดับที่ 4 นอร์เวย์ นอร์เวย์ได้รับการยกย่องอันดับต้นๆของโลกในเรื่องความสวยงามทางธรรมชาติและภูมิทัศน์ เมื่อคุณได้ไปเยือน อย่าลืมสัมผัสชีวิตกลางแจ้งของชาวนอร์เวย์ ไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์นอนระหว่างการไปเยือนฟอร์ดอันงดงาม หรือปีนป่ายภูเขาเพื่อชื่นชมทิวทัศน์ธารน้ำแข็งในฤดูร้อน อันดับที่ 3 ไอซ์แลนด์ แม้จะเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี 2008 แต่ไอซ์แลนด์ยังคงครองอันดับท็อป 10 ในรายงานดัชนีความสุข กลายเป็นว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้ผู้คนและชุมชนช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้น และช่วยปูทางไปสู่ศักราชใหม่ของการท่องเที่ยว ไอซ์แลนด์รุ่มรวยไปด้วยทัศนียภาพแปลกตาของภูเขาไฟกีเซอร์ น้ำพุร้อน และชายหาด อันดับที่ 2 สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ตามการจัดอันดับเมื่อปี 2015 สวิตเซอร์แลนด์คือชาติที่ร่ำรวยไปด้วยเนินเขาสำหรับเล่นสกี การใช้เวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งทำให้สวิตเซอร์แลนด์มีอัตราผู้ป่วยโรคอ้วนต่ำที่สุดในยุโรป คุณสามารถค้นพบความงามของประเทศแห่งนี้ได้ ด้วยการปีนเขา การพายเรือคายัก หรือเหินฟ้าไปกับพาราไกลเดอร์ อันดับที่ 1 เดนมาร์ก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เดนมาร์กครองตำแหน่งประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก เดนมาร์กดูแลประชากรของตนอย่างดี ด้วยระบบสวัสดิการ และบริการสาธารณะฟรีมากมาย เช่น การประกันสุขภาพและการศึกษา ประเทศนี้ยังภาคภูมิใจในประชาสังคมอันเข้มแข็ง และความรู้สึกของการเป็นชุมชน